กดไลค์กดแชร์ ซึ่งต่างจากปีที่แล้วนะคะปีที่แล้วเราให้ส่งผลงานเป็นลิงก์ลงไปจะทำเมื่อไหร่ก็ได้แต่ปีนี้เราจะมาบอกทุกท่านสาเหตุที่ต้องบอกก่อนเพราะปีนี้นับจากยอดไลค์ยอดแชร์การทำงานต้องทำตั้งแต่ต้นปีเพื่อที่จะได้ยอด นะคะเพราะบางครั้งเนี่ยคือเราไประดมตอนท้ายเองอาจจะไม่ทันนะคะในส่วนตรงนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันว่าเราจะวางแผนการทำงานยังไงอันนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะวดข่าวโครงการบำเพ็ญประโยชน์ปีที่แล้วนะคะ วิดีโอของภาคเรานะคะได้รางวัลระดับโซนถึง3สโมสรเลยนะคะทั้งโซนเลยแล้วก็4ภาคแล้วระดับโซนเลย แล้วเราได้รับรางวัลอีก2สโมสรนะคะก็คือ3นาทีสโมสรบ้านแพ้วนะคะพี่พิมพ์นะคะสโมสรบ้านแพ้วนะคะกับสโมสรเหมืองแร่ภูเก็ตปีนี้นะคะคลิปวิดีโอมือให้หน่อยค่ะ มีแก่นจันทร์ด้วยค่ะแก่นจันทร์อันนี้นะคะได้ที่2อันนี้ก็ นะคะฝีมือล้วนๆค่ะงานนี้นะคะฝีมือ นะคะนี่ก็เป็นหน้าที่ความรับผิดชอบเขาบอกว่าสร้างความตระหนักนะคะในกิจกรรมและโครงการในหมู่สมาชิกสโมสรสื่อและชุมชน ถ้าพูดภาษาง่ายๆเลยนะคะ ทำไมคะให้ชุมชนเข้าใจ ในกิจกรรมที่โรตารี่นี่คือเรื่องของสื่อนะคะ เห็นไหมบอกแต่งตั้งผู้ที่ทำหน้าที่ประชาสัมพันธ์เตรียมเอกสารข้อเท็จจริงนะคะเนี่ยเขียนเอกสารการให้ข่าวก็คือข้อเมื่อกี้นะคะเตรียมเอกสารให้เขาเลยเตรียมสคริปต์ให้เขาเลยเวลาผู้สื่อข่าวมาแจกเลยนี่นะคะนี่ข่าวของวันนี้45 นาทีตรงเป๊ะนะคะบอกว่านี่ก็คือทบทวนวัตถุประสงค์ของการเรียนรู้วันนี้ทุกท่านหวังว่าทุกท่านนะคงจะเข้าใจบทบาทความรับผิดชอบ ของท่านแล้วนะคะวันนี้ ว่าบทบาทของเราทำอยู่2อย่างคืออะไรบ้างคะทวน ข้อที่1โรตารี่เรื่องสโมสรเราเกี่ยวกับโรตารี่ให้กับ ชุมชนรู้เรื่องที่2เผยแพร่กิจกรรมที่เราทำให้กับชุมชนได้รับรู้นะคะนี่คือโดยนะคะ สร้างแผนงานโดยผ่านมากที่สุดนะคะวันนี้คือบทบาทหน้าที่ของคณะกรรมการ ต้องขออนุญาต speed เร็วนิดนึงนะคะเนื่องจากเวลามีจำกัด ไม่มีใครสงสัยนะคะเข้าใจชัดเจนดีมากนะคะ แล้ววันที่5อย่าลืมนะคะจองตัวทุกคนเจอกันที่นครศรีธรรมราชนะคะเราจะไปท่องด้วยกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวต่อไปนะคะเราจะมีแนวทางการยกย่องปีหน้าที่อย่างที่บอกว่าเราจะส่งผลงานประกวดเราต้องแอบรู้ข้อสอบก่อนแอบเอาข้อสอบมาบอกให้ก่อนว่าแนวทางการยกย่องอ่ะปีหน้าเขาทำอะไรเพื่อที่ท่านจะได้ไปวางแผนงานของท่านสอดคล้องกับข้อสอบเมื่อกี้จะได้ไม่หลงทางนะคะเชิญน้องมนเลยค่ะ
เราได้ฟังท่านดร.กระแตไปแล้วนะคะว่าบทบาทหน้าที่ของประธานฝ่ายมีอะไรบ้าง แล้วก็วันนี้ ขออนุญาตแทนตัวเองว่ามนนะคะเดี๋ยวมนจะมาบอกแนวทางการทำข้อสอบค่ะว่า หลังจากที่เราได้ทำงานมาทั้งปีแล้ว ในช่วงปลายปีเราก็จะมีการส่งผลงานเข้าประกวดนะคะ เป็นวิดีโอในหัวข้อเรื่องโรตารี่คืออะไรและเป็นสมาชิกโรตารี่แล้วได้อะไร หลังจากที่ แต่ละสโมสรได้ทำคลิปวิดีโอขึ้นมาแล้ว ก็ให้โพสต์ผ่านช่องทางโซเชียลไม่ว่าจะเป็น TikTok Facebook YouTube ท่านเลือกเลยนะคะว่าท่านจะโพสต์ผ่านช่องทางไหน เอาคลิปนี้ไปลงใน Facebook มีคนมากดไลค์1ไลค์เท่ากับ1คะแนน แต่ถ้ามีคนกดแชร์ไปด้วย1แชร์เท่ากับ20คะแนน เอาที่ท่านได้โพสต์คลิปต่างๆลงไปในช่องทางแล้วนะคะ ฝากให้ช่วยกดแชร์ด้วยนะคะ คะแนนของการกดแชร์มากกว่า จะโพสต์ผ่านทั้ง3ช่องทางก็ได้3นาที ไม่เกิน3นาทีนะคะ ใช่เก็บคะแนนเลยที่เรามาบอกก่อนเพราะว่าท่านลงไปตั้งแต่ต้นปีเนี่ยเก็บคะแนนไปเรื่อยๆ คะแนนกดไลค์กดแชร์สมมติท่านมาทำตอนสมมติภาคปิดรับผลงานสมมตินะคะ28 กุมภาแต่ท่านมาเพิ่งมาจะมาลงในวันที่ 20 ท่านจะมีเวลาเก็บคะแนนไลค์คะแนนแชร์แค่เพื่อชุมชน People of Action of Seven Area of Focus แม่และเด็กและสุขอนามัย การป้องกันรักษาโรคน้ำ สันติภาพและข้อขัดแย้ง สิ่งแวดล้อม การศึกษาขั้นพื้นฐานเอ๊ะครบแล้วแต่เราเพิ่งแจกไป6รางวัลเอง เอาไม่เป็นไรครบ7ข้อแล้วไม่เป็นไรค่ะ ให้ถูกต้อง โดย ภาพที่ท่านจะส่งเข้าประกวดนะคะ เดี๋ยวทางภาคจะให้โพสต์ภาพลงใน Facebook ของภาค 3330 ซึ่งเมื่อวานนี้นะคะ เราได้คุยกับทางภาคไว้แล้ว เดี๋ยวทางภาคจะทำ อัลบั้ม ให้ แต่ละสโมสรนะคะสำหรับส่งภาพเพื่อ ส่งประกวดคือให้โหวตเมื่อไหร่ การตัดสินคะแนนนะคะ ท่านภาคบอกว่าให้ดูจากคะแนนที่ได้รับความนิยมสูงสุด 20 ลำดับแรก หรืออาจจะมากกว่านั้นนะคะ ถ้าทุกท่านส่งเยอะและภาพที่ส่งมามีความน่าสนใจ แล้วนำมาคัดเลือกอีกครั้งหนึ่งนะคะ นั่นหมายความว่าหลังจากที่เราคัดภาพออกมาแล้ว 20 ลำดับภาพนะคะว่า 20 ลำดับแรกที่ได้รับการคัดเลือกเป็นใคร หลังจากนั้น สโมสรก็จะต้องส่งภาพที่ท่านส่งลงไปในนะคะที่สำคัญเลยคือเป็นภาพที่ ธรรมชาติ People of Action ค่ะ มองภาพอย่างปีที่แล้วสโมสร ที่ได้รางวัลของโซนสโมสรบ้านโป่งใช่ไหมคะที่ได้รับรางวัลภาคไทย
ก็พลาดได้ครับ ยกตัวอย่างเช่น สิ่งง่ายๆเลยนะครับภูเก็ตนะครับ เราต้องทำเอกสารฉบับหนึ่งสำหรับการแจกในงานนั้นๆนะครับ เป็นใบ certificate ปรากฏทราบไหมครับว่า จะถามพวกเราทุกคนกันแล้วครับ ปกติเนี่ยชื่อย่อของทุกท่านเนี่ย สมมุติว่านายกสโมสรใช่ไหมครับก็จะเขียนตัว P แล้วก็ตามด้วยชื่อ ถามว่ามีจุดหรือไม่มีจุดครับหลัง P มีใครบ้างมียกมือครับ ชุบยกมือยกมือยกมือ ผมก็ยกเหมือนกันครับ ใครว่าไม่มีครับยกมือหน่อยครับ โรตารี่สากลจุดครับ แก้กระดานนาวเลยครับ เรื่องเล็กๆน้อยๆซึ่งบางทีเราเหมือนกันเรารู้เนาะถามสอบถามมายังไงครับส่งเรื่องเข้า proof คนที่ proof ให้ก็จะมีท่าน คุณหมอสงวนนะครับผู้ว่าการอดีตผู้ว่าการภาคสงวนคุณาภรณ์แล้วก็นะครับเขาก็ proof ให้บอกไม่ได้ละโรตารี่สากลเปลี่ยนวิธีการไม่มี brand center นะครับมันจะมี lookup ให้เราเข้าไปกรอกทำเองได้ทุกเรื่องเลยครับกรอกเข้าไปปุ๊บดาวน์โหลดออกมาหยิบที่ดาวน์โหลดไปส่งให้โรงสีที่มันยากๆมากเป็นเรื่องเนี่ยเขาจะมีสีให้หมดเลยครับว่าสี number อะไร number อะไร อินเทอร์เน็ตเข้าสืบค้นนู่นนี่นั่นก็สามารถที่จะตอบเราได้หรือแม้กระทั่งขยับมาถามเพื่อนๆเราในเอ้ยสโมสรคุณทำตรงนี้ยังไงนั่นไง ก็ได้เหมือนกันขยับขึ้นมาอีกสามารถถามจากคนที่ใกล้ตัวอีกคนหนึ่งที่มาดูแลในหลายๆสโมสรคือผู้ช่วยผู้ว่าการภาคสอบถามท่านก็ได้นะครับว่าเราจะสืบค้นตรงนี้ยังไงหรือทรัพยากรนะครับผมขยายความจากที่ดร.ช่วยบอกว่าจริงๆหลักๆเข้าไปที่ไหนให้อะไรไหมครับ ผมโดนถามคำนี้เหมือนกันอ่านแล้วคล้ายๆอะไรไหมครับเป็นการอย่างนั่งลึกให้เราปฏิบัติแข็งเข้มแข็งมากกว่าสโมสรที่ไม่มีแผนกลยุทธ์แน่นอนอยู่แล้วครับถ้าเราทำอะไรแล้ว เราไม่มีเป้าหมาย ยากนะที่จะไปถึงถูกไหมครับเมื่อเรากำลังจะมาที่นี่ เราสเปะสปะไปวันนี้ไม่รู้จะถึงหรือเปล่าพรุ่งนี้ถึงหรือเปล่าไม่รู้นะครับนั่นคือเรามีเป้าหมายแต่สิ่งที่สำคัญต่อจากนั้นคือแล้วเป้าหมายที่เรามีเราใช้กลยุทธ์ไหนที่ทำให้ตัวเราเองมาถึงจะรู้ว่าสโมสรเราเป็นอย่างไรในปัจจุบัน วันนี้ผมว่าทุกคนในสโมสรเข้มแข็งครับเพราะว่าทุกคนหอบหิ้วตัวเองมาเพื่ออบรมในหัวข้อของภาพทุกคนแล้วแต่ละคนเป็นยังไงบ้างจะรู้ว่าเพื่อนๆเราสโมสรเรากับสโมสรเพื่อนเราเนี่ยเป็นยังไงเราจะต้องขับเคลื่อนตัวสโมสรเราไปข้างหน้ายังไงได้เข้ามา เสพสื่อโซเชียลมีเดียที่เป็นของพวกเราในเพจของพวกเรา
1 2เอ้ยเยี่ยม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 พอแบบนับ3ขอความกรุณาวันนี้เราจะนับโอเคหมายเลขที่3ค่ะรบกวนทุกท่านเอามาไขว้ไว้ แล้วเฮ้ดังๆนะคะ3ค่ะ3 3 3โอเคนะ1 2 3ต่อมาหมายเลขที่4ค่ะให้นำ1กับ2มารวมกันเป็นขอตัวอย่างค่ะพี่ลูกเป็ด1กับ2รวมกันเป็น ขอเสียงด้วย4โอเคเยี่ยมมาก2 3 4ต่อมาหมายเลขสุดท้ายของเรายังจะมีอีกเนาะนะคะให้นำ1 2 3และ4มารวมกัน พร้อมไหมคะมีซ้อมมีคนนั่งซ้อมนะคะเดี๋ยวก่อนนะคะโอเคพร้อมแล้ว1ค่ะ2 3 4 5เยี่ยมนะเหมือนห้ามนี่ขี้เกียจเลยโอเคค่ะเก้าอี้มุม1กลุ่ม2กลุ่ม3และกลุ่ม4ใครอยากอยู่กับใครเดี๋ยวขอความกรุณาเดินมาดีกว่าแล้วใครอยากอยู่กับใครเชิญได้เลยนะคะ โอ้โหเพลงเข้ามากเลย เราจะต้องรู้ว่าหนึ่งเราทำไปเพื่ออะไร หนึ่งเราทำไปเพื่อเราอยู่จุดไหน เพราะ เราอยู่จุดไหน และสามค่ะ เราจะไปถึงจุด หรือเป้าหมายที่เราตั้งไว้ได้อย่างไร หรือ how นั่นเอง
เท็จจริงนะครับแล้วก็ สามารถมาเสริมด้วยกันได้ครับผมสามารถมาให้สัมภาษณ์เสริมได้นะครับ ส่วนแนวทางการป้องกันนะครับ อันดับแรกเลยเมื่อเรามีโครงการแล้วนะครับ เราก็ต้องมี เขาเรียกว่าการประชุมระดมความคิดที่เราจะ ใช้หัวข้อเด่นๆที่เราจะให้สัมภาษณ์กับนักข่าวนะครับ ข้อที่2นะครับจัดเตรียมข้อมูลต่างๆนะครับ เกี่ยวกับการจัดงานให้กับสื่อมวลชน
หัวข้อที่ท่านพูดไปแล้วนะคะ ข้อหนึ่งก็คือณตอนที่ทุกท่านหรือว่าท่านใดก็ตามที่กำลังให้สัมภาษณ์อยู่ แล้วมีนักข่าวมานะคะ ฟังแล้วรู้สึกว่า ข้อมูลนั้นผิดพลาด เราจะปล่อยให้ สมาชิกนั้นให้สัมภาษณ์ไปก่อน เนื่องจากว่าเราจะไม่เป็นการตัดพ้อหรือว่าให้เขาน้อยใจ หลังจากนั้นค่ะ เราก็จะขอเบอร์นักข่าว หรือบอกหลังไมค์นักข่าวว่า เราขอลงรายละเอียดลึกเพิ่มเติมนะคะ ในส่วนของสมาชิกท่านนั้นที่ให้ไป เพื่อที่จะให้นักข่าวได้รู้รายละเอียดให้มากขึ้น
ว่าข้อมูลที่ถูกต้องมันคืออะไร บางทีสมาชิกเนี่ยอาจจะได้ฟังข้อมูลมาหลากหลาย ก็อาจจะ ตีความหมายไปผิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ทำขอโทษกับผู้สื่อข่าวคนนั้นนะคะ แล้วเราก็หลังจากนั้นก็คือ ชี้แจงข้อมูลที่ถูกต้องให้กับสมาชิกทุกคนได้รับทราบว่ามันมีความผิดพลาดแบบนี้นะ แล้วเราก็จะมีการแก้ไข
แล้วอย่างที่สองก็คือเราก็จะส่งเอกสารรายละเอียดนะครับของกิจกรรมที่ถูกต้องให้กับนักข่าวเพื่อนักข่าวจะได้ทราบนะครับ อันที่สามก็คือรีบติดต่อนักข่าวครับ เพื่อระงับหรือว่าให้เขาหยุดในการเผยแพร่ข้อมูลที่ไม่ถูกต้องต่อเนี่ย ให้ชัดเจนนะครับ แล้วก็อันที่สามคือตรวจสอบข้อมูลก่อนทุกครั้งที่จะให้ กับทางนักข่าวไป
ซีเรียสมากจนถึงขั้นอะไรรู้ไหมครับ ผมซีเรียสมากจนกระทั่งเนี่ย ผมตำหนิ ผู้เข้าประชุม ในขณะที่ผมยืนอยู่บนเวที เพราะมันเป็นการสร้างศัตรูกับผู้คนที่อยู่แทนที่จะเป็นมิตรกับเรา วันนี้ผมทราบแล้วว่าเรื่องแบบนั้นไม่สมควรกระทำวัฒนธรรมการประชุมแบบอารยะ มันเป็นความจำเป็น มันคือศักดิ์ มันคือสิ่งที่แสดงว่าพวกเราคือครอบครัว